มาลงพื้นที่ครับ
ขาประจำทั้งนั้นอ่ะ
เป็นหนึ่งในร้านท้องถิ่นที่ต้องแนะนำ
ปกติสั่งเมนูอะไรทานบ้างคะ
ตับทอด ผัดกะเพราผัดคะน้าราดหน้ามีหมดเลยครับผม
ร้านที่เราจะไปนะคะ อยู่ในซอย เพราะว่าร้านน่ะไม่มีที่จอดรถ จอดรถริมถนนนะคะ สายรถเมล์35 62 ผ่าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตาอยู่ยานนาวานะคะ ถนนสาธุประดิษฐ์ เดี๋ยวเข้าซอย 57 ซอยปิยานนท์นะคะ เข้าซอย 57 เข้าไปในนี้ เข้ามาในซอยปิยานนท์ประมาณ100 กว่าเมตรนะคะ มีขนมกุยช่ายด้วย เข้าซอยสาธุประดิษฐ์ 57 แยก 3 ซอยปรีชา คือร้านนี้อยู่ในซอยส่วนใหญ่ก็คือเป็นซอยบ้านคนจะมีที่จอดรถประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ก็เลยจอดรถข้างนอกแล้วเดินเข้ามา นี่ไงถึงแล้ว ไม่มีชื่อป้ายร้านบอกนะคะ ให้สังเกตตู้ไม้บ้านเลขที่ 107 จะมีชื่อร้านบอกอยู่ข้างในร้าน สวัสดีค่ะ ชื่อร้านเลิศรสโภชนา ที่ร้านขายข้าวผัดข้าวหมูทอด ข้าวผัดกะเพราเป็นอาหารตามสั่ง
ที่ขายเป็นหลักก็ราดหน้า เนี่ย พวกข้าวผัดกะเพราหน่อไม้หมูทอดอะไรเงี้ย เนี่ยเต้าเจี้ยวเด็กสมบูรณ์เนี่ย
เต้าเจี้ยวเข้มข้นเลยนะคะ
แล้วคั่วมันหอมกว่า เขาเรียกราดหน้าโบราณ
ค่ะ
เนี่ยกินคั่วมันหอมก่อนแล้วค่อยน่ะ อันนี้ก็เหลือแต่ยอดนะ หั่นทิ้งหมด อ่ะเนี่ยเหลือแต่ยอดทั้งนั้นยอดกับหัว วันๆขายเป็นหลักเลยเนี่ย ทำดีมันตักได้หลายห่อ
ค่ะ อย่างกระทะหนึ่งได้กี่จานนะคะ
10 กว่าจาน
อาเจกไม่มีป้ายชื่อร้านบอกข้างหน้าเดี๋ยวลูกค้ามาหาไม่เจอ
เขาตั้งฉายาร้านข้อกระทะ
เป็นเพราะว่าใช้กระทะเหล็กใช่ไหมคะ
ใช้กระทะเหล็กแล้ว เมื่อรุ่นๆเนี่ยข้อกระทะข้อเดี๋ยวนี้ไม่ข้อแล้ว ข้อไม่ไหวแล้วไม่มีแรงข้อแล้ว เนี่ยน้ำแกงต้มด้วยกระดูกหมู คะน้าผัดน้ำมันหอยราดข้าว แต่น้ำปลาขวดหนึ่ง
โอ้อาเจกชิมทุกจานไหมคะ
ยังไม่ชิมทุกชานะคือว่านี่เขาจะไม่เอาเค็มไม่เอาหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สั่งพิเศษ
ครับ
มีไลน์แมนด้วยนะคะ ถ้าคนไม่สะดวกมาร้านก็สั่งได้
ไม่บ่ายๆก็เก็บแล้ว
บ่ายๆก็เก็บแล้ว 10:30เขาเปิด
ค่ะ
3 โมงกว่า 4 โมงก็ไม่เอาแล้วเพราะไม่ได้จ้างคนนะ
ไม่แต่เขาขายไม่กี่ชั่วโมงก็เก็บแล้ว เจ๊กต้องตื่น6 โมงขายแล้ว
อาเจกขายมากี่ปีแล้วคะ
40กว่าปี
ตอนนี้อาเจกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
80ครับ ขายขาประจำ เที่ยวเด็กสมบูรณ์
โอ้ตับน่ากินมาก
ทอดจ้ะ
อันนี้ไข่ห่อเท่าไหร่คะ
50 บาท
วันละ2 โลเอง
ตับมีวันละ2 โลเอง
ให้มาไม่เยอะหมดก็เก็บหมดแล้วหมดเลยฮะ
2 โลนี่ทำได้กี่จานนะคะ
2 จานก็หมดแล้ว
สั่งเยอะๆมันต้องปนหมูไปด้วย หมูตัวหนึ่งมีตับแค่ไม่กี่โล
ไม่เคยเห็นแบบที่ล้อม อันนี้คือต้องสั่งทำพิเศษเองใช่ไหมคะ
ผมทำเองครับ ถ้าไม่ทำแล้วความร้อนระเหยออกหมด
อันนี้จะเก็บความร้อนได้นาน
ครับออกปล่องอย่างเดียว
ความร้อนยังระอุอยู่
นั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยว
ก็เลยสั่งราดหน้ามาชิมก่อน อันนี้ราดหน้าหมูตับนะ 45 บาท ดูดิชิ้นเบ้อเร่อเลย น้ำข้นมาก เป็นเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ รสชาติเป็นรสชาติแบบโบราณนะคะ เค็มจากเต้าเจี้ยวแต่เค็มไม่มากนะ เค็มหวานอ่อนละมุน ครบรสนะคะ มีเผ็ดแล้วก็หอมพริกไทยแล้วหน่อยๆ รสชาติดีแล้ว หอมกลิ่นกระทะนิดๆ เติมพริกอย่างเดียว แต่หมูกระตับนี่ชิ้นใหญ่เลยแหละ นี่ คนแนะนำบอกตับนี่อร่อยมาก
ไม่ทำไม่เสร็จแล้วเนี่ย
คือตับเนื้อนุ่มเด้ง คือเป็นเคล็ดลับของเจกเลยนะคะ ตับนี่นุ่มเลยอ่ะ เนื้อนุ่มเลยนะคะ มีแค่วันละ2 กิโล หมดแล้วหมดเลย หมูหมัก
อ้าวใส่จานใส่หอแล้วอุตกวลาบ้าอุบะเดี๋ยวเราเตกวนะ
ผัดกะเพรานะคะ ทยอยทีละจาน ผัดกะเพราก็45จะมีพริกหยวกด้วยนะคะ แล้วก็มีพริกสด มีใบกะเพรา หมูนุ่ม ผัดกะเพรานะคะ จะเป็นสไตล์แบบโบราณ น้ำใสๆ น้ำไม่ใช่แบบน้ำข้นๆ เหนียวๆ อย่างนั้นนะคะ ทุกจานนี้ 45 บาทหมดเลยเหรอคะ
ใช่ผัดซีอิ๊วใน50ถ้าใส่ตับต้องเพิ่มต่างหาก นอกนั้นก็45หมด แต่
ค่ะ
นอกเมนู
เครื่องในนี่แพงกว่าหมูเยอะ
มันต้องเพิ่มไปอีก5 บาท
รสชาติแบบโบราณ อร่อย เผ็ด เค็ม กำลังดี หมูนี่นุ่มเลย
รส ABC รส3รส
ปรุงรสชาติน้อยมากใช้ไม่กี่อย่างเองแต่ออกมารสชาติอร่อยนะคะ ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยหอมกลิ่นกระเทียมเจียวนะคะหมูทอดแบบฉ่ำๆจาน45 บาท
ใส่ตรงเนี้ยไปมันเปล่าๆ
หมูนุ่มเค็มไม่มากนะคะรสชาติเบาๆหอมกลิ่นกระเทียมเจียวเผ็ดร้อนนิดๆจากพริกไทยนะคะ ถ้าใครชอบอาหารสไตล์โบราณเครื่องปรุงน้อยๆรสชาติเบาๆแต่ว่าอร่อยมีเอกลักษณ์นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ
ถ้าจะของดีๆอ่ะ
แต่หมูอ่ะเอกลักษณ์เลยคือหมูร้านนี้นุ่มตับนุ่ม ตับอร่อย กินตับ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่มีหมูมีตับ จานนี้50 บาทนะคะเพราะว่าเพิ่มตับ เส้นใหญ่นุ่มเหนียวนะรสชาติหวานเค็มเปรี้ยว คะน้ากรอบ ใกล้ๆแถวนี้เลยเหรอคะ
พอดีสสครับผมสสเขตนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ ครับผม
เรามาทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
มาลงพื้นที่ครับ
ขาประจำทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> ครับผม
ถือว่าเป็นร้านคนพื้นที
ใช่เป็นหนึ่งในร้านท้องถิ่นที่ต้องแนะนำเพราะว่าเปิดมานานแล้วด้วยแล้วก็ช่วงหลังๆมีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ
่ ปกติสั่งเมนูอะไรทานบ้างคะ
ตับทอด ผัดกะเพราผัดคะน้าราดหน้ามีหมดเลยครับผมทางนี้สั่งอะไรบ้างวันนี้ แล้วได้สั่งตับหรือเปล่าครับ
ตับอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับเอ๊ะไม่เห็นเห็นเลยนะสงสัยต้องสั่งเพิ่มนะเนี่ย
ค่ะหมดแล้วค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้านนี้ signature เลยนะคะคือเนื้อตับตับนี่อร่อยตับนุ่มเนื้อหมูนุ่มแล้วก็เป็นแบบสไตล์โบราณนะคะมีกลิ่นกระทะแต่รสชาติดีเลย เดี๋ยวขอแวะไปดูโครงการบ้านแป๊บหนึ่ง หมู่บ้านกรีนเฮาส์พุทธมณฑลสาย 5 ไร่ขิง 32
จะเป็นโครงการทาวน์โฮมทั้งหมดในโครงการเลยจะมีจำนวนอยู่ที่ 150 ยูนิตค่ะ พาชมบ้านตัวอย่างนะคะ หน้ากว้าง 5.7 เมตรค่ะ จอดรถได้ 2 จอดนะคะ เนื้อที่ตัวบ้านจะเริ่มต้นที่ 21.8 ตารางวาค่ะลูกค้า ภายในจะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ โถงรับแขกจะกว้างเลย แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่ 1 นะคะ ใช้รับแขกหรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานห้องไลฟ์สดได้ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยค่ะ จะอยู่ติดกับห้องน้ำเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ แล้วก็กว้างประมาณ 2 เมตรค่ะ พาไปชมด้านบนนะคะ ในส่วนของบันไดนะคะ เราจะให้ความกว้างกว่ามาตรฐานด้วย ขึ้นมานะคะจะเจอโถงค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นไฮไลท์ของเราเป็นฟังก์ชันชั้นลอยค่ะเป็นหิ้งพระก็ได้ หรือว่าบ้านไหนถ้าไม่ตั้งหิ้งพระก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ห้อง master ของเราจะเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะลูกค้า แล้วก็พิเศษตรงที่มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ห้องนอน 3 ห้องนอน 4 ตรงนี้สามารถลงเตียง 5-6 ฟุตได้ทุกห้องเลยนะคะ ลูกค้า
ราคาบ้านเท่าไหร่คะ
จะเริ่มต้นที่ 2.29 ล้านบาทค่ะ
ส่วนกลางหมู่บ้านมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีรปภ 24 ชั่วโมง
โครงการกินเฮาไร่ขิงยินดีต้อนรับครับ
มีกล้อง CCTV ค่ะ ติดรอบโครงการเลยนะคะ มีสโมสรตรงนี้เป็นฟิตเนส
กู้ยากไหมคะ
ตอนนี้นะคะ กู้ง่ายผ่อนต่ำ ถ้าเกิดลูกค้าจองแล้วเดี๋ยวทางโครงการดำเนินการให้หมดเลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ